ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนนะคะ ที่ตอนนี้ไม่พูดไม่ได้ก็คือโควิด สิบเก้า นะคะ ความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วนะคะ โดยศบคนะประกาศย้ำเลยว่ายังไม่ล็อกดาวน์นะคะ ห้า จังหวัดเสี่ยงสุดยังนะคะ นายกรัฐมนตรีและโฆษกศบคแถลงยืนยันยังไม่ใช่การล็อกดาวน์ ห้า จังหวัดนะคะ ระบุเป็นเพียงมาตรการที่เข้มงวดของพื้นที่เสี่ยงสูงสุด แต่ถ้าวันหน้ายังแก้ไม่ได้ก็ต้องล็อกดาวน์ค่ะ วันที่ ห้า มกราคม หกสี่ นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรียืนยันว่า ห้า จังหวัดเนี่ยไม่ใช่การล็อกดาวน์นะคะ เพราะล็อกดาวน์คือการห้ามเดินทาง บ้านเมืองเหมือนบ้านร้างเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นนะคะ เพราะเราใช้มาตรการในการข้ามพื้นที่ ดังนั้นไม่ใช่การล็อกดาวน์ แต่ถ้าวันหน้ายังแก้ไม่ได้นะคะ ก็คงต้องขยับเป็นการล็อกดาวน์นะคะ ทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะ โฆษกศบค ก็แถลงชี้แจงถึงกรณีกระแสข่าวการล็อกดาวน์พื้นที่ ห้า จังหวัด ในที่ประชุมศบคว่า นายสาธิตปิตุเตชะนะคะ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเสนอให้เพิ่มมาตรการเข้มข้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราด ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ ซึ่งนายกนะพูดในที่ประชุมว่าในพื้นที่ ห้า จังหวัดเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยเพิ่มมาตรการต่างๆเข้าไปมากกว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุด เพื่อต้องการจำกัดกรอบการติดเชื้อนะคะ โดยพื้นที่เหล่านี้เนี่ยต้องใช้แอปพลิเคชันหมอชนะตลอดเวลา และผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถใช้ดุลยพินิจนะคะ ออกมาตรการควบคุมโรคที่เข้มข้นขึ้นได้นะคะ เช่นการเพิ่มระยะเวลาการงดการนั่งรับประทานอาหารในร้านแต่ก็จะหย่อนกว่ามาตรการของศบคไม่ได้นะคะ อย่างไรก็ตามการเพิ่มมาตรการตรงนี้จะไม่เรียกว่าล็อกดาวน์ เพราะการล็อกดาวน์คือการห้ามออกจากบ้านหลัง ยี่สิบสอง นาฬิกา สนามบินปิดห้ามเดินทางนะคะ แต่ตอนนี้ยังก็ยังสามารถเดินทางได้ เพียงแต่ขอให้มีการตรวจสอบคนที่เดินทางเข้าออก และติดตั้งจุดตรวจประชาชนเข้าอย่างพื้นที่นะคะ อย่างเช่นรถบัสและอาจจะต้องตรวจทุกคนอย่างละเอียดขึ้น ล็อกดาวน์นะคะจะเป็นภาพเมื่อตอนประกาศพรกฉุกเฉินและประกาศเคอร์ฟิวมีการห้ามการเดินทางก็จะต้องเต็มชุดค่ะแต่นี่ยังมีการเดินทางได้นะคะเพียงแต่การเคลื่อนย้ายจะทำได้ลำบากมากขึ้นยืนยันที่เราใช้คำนี้ไม่ใช่เป็นการเล่นคำแต่เป็นการอำนวยความสะดวกออกแบบให้สอดคล้องนะคะเพื่อคนส่วนใหญ่ไม่เดือดร้อนแต่จังหวัดที่เสี่ยงโรคสูงต้องเดือดร้อนนะคะนายแพทย์ทวีสินได้กล่าวไว้เช่นนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นความคืบหน้าของโควิดในช่วงนี้นะคะก็คือห้าจังหวัดเนี่ยเสี่ยงสูงสุดเขายังไม่ล็อกดาวน์นะคะแต่เขาแค่ใช้มาตรการสูงสุดแต่ก็ยังมีการเดินทางเข้าออกได้แต่ก็มีมาตรการที่เข้มข้นในการตรวจสอบคนเดินทางเข้าออกข้ามจังหวัดนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ